ครับสวัสดีครับผมพวกผมครับเซียนแอ้นหากินหมานครับปลาเข็งบืนครับพ่อแม่พี่น้องคุณครับ นี่ครับปลาเข็งบืนครับผม เห็นบ่นี่นี่ เห็นบ่ครับนี่นี่ ปลาเข็งบืนครับ เก็บเอาแล้วครับที่นี่ ครับ ไม่ต้องฟ้าแล้วครับผมบืนมาวันนี้ ทีนี้ไปตายเลย อยู่มาตั้งโคกวันนี้ครับ ที่ไปใส่รอด อะไรครับลุง
ใครโทรมาอีก
ไม่มีใครโทรมาครับ ไปใส่ไปเลย มึงอีกหมองหนึ่งครับ นี่ครับ เห็นไหมมันบืนมาทีนี้ <laughs> เห็นไหมครับมันบืนมาที เก็บเอาเลยครับ บืนมาเรื่อยๆครับเบิ่งเอา ไปทันเพื่อนก็ได้ ไปบ่ทันก็บ่ได้ <laughs> นี่ครับอีกหม่องนึง ตัวนะอู้ป่าเลย อู้ ยังไม่ได้ซูมมากว่ะ โอ้โห นี่ซูมมาไปไปแล้ว
มีไหมหนูไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยงูครับงูอะไรไม่รู้ตัวใหญ่เลย
ฮะ
<laughs> งูครับลุง
โอ้มันตกหนักด้วย
ครับไม่รู้มีหรือเปล่า
ฮะ
ไม่รู้ยังไม่เจอเลย น่าอยู่ข้างบนนู่นมั้งลุง
ฮะ
น่าอยู่บนท่อนั่นแหละมันมีท่ออยู่ ปกติถ้ามันมีก็มีตามนี้นะครับ
ฮะ
ถ้ามีก็เห็นแล้วนะนี่
ไม่บางทีมันกองอยู่ตรงนี้
เหมือนตรงนั้นนะ จะมากองอยู่ตรงท่อเลยเหรอ
เออเนี่ย ฮะ
มันขึ้นไม่ได้หรอกมีท่ออย่างนี้
มีไหม ฮะ ฮะ
มีท่ออย่างนี้ขึ้นไม่ได้หรอครับ
ไม่
ต้องงมไปลุงดูแล้ว ผมเดินเก็บตามกลางทุ่งดีกว่า โอ้ตอน บืนที่แรกบริไทยเบิ่งครับ เตรียมถุงแล้ว ถ้าจะเก็บปลาครับตอนบืนที่แรก มีอีกหม่องนึงอยู่ข้างหน้านี่ว่าอีกหม่องนึงมันบืนได้ น่าจะมี ตรงจีนมาใส่มาจะมาฮอดพี่ <laughs> นู้ผมมาที่แรกเต็มหนทางครับ เก็บเอาเก็บเอา ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลย <laughs> เก่งครับเก่ง อืมขึ้นมาได้นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแต่เบิ่งน้ำ ขึ้นไปหาน้ำ นี่ครับนี่ ยินเสียงเลยยินเสียงแล้ว นี่ครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวอยู่หลายอยู่นี่คุณนะ โอ้โห โอ้ ครับผม
มันร้ายนะมันก็หมอเนี่ย
<laughs>
ไอ้หนู
ครับ
ขึ้นร้ายนะมึง
ขึ้นเก่งเลย